อ่ะ สวัสดีครับ พนักท่าน FC พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้มาขอโชคขอลาภ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ งวดบ่ได้มาสองงวดแล้วมั้งนะครับเนาะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมพาท่านผู้ชมมา หมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับเนาะ นี่ละ ทุ่มหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ พ่อทองแหล่เกิดขึ้นมา ใหญ่โตมาก็เห็นอยู่ส่ำนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ หรือเจ้าพ่อต้นยางใหญ่ ส่วนใหญ่สิอยู่กับต้นไม้สิเป็นเจ้าแม่นะครับเนาะ เอาเดี๋ยว ไฟก็ประหยัดไฟไว้ก่อน ไฟบ่ได้ชาร์จเนาะครับเนาะ อ่ะ มากับคู่ใจครับ 5 กก 6107 นี่ครับ บรรยากาศแถวเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ เพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นดูแล คุ้มครองดูแล ผู้ใดผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้ เดินทางปลอดภัยดีครับ เพิ่นบ่ให้เป็นหยังนะครับเนาะ อ่ะ มา เดี๋ยวผมสิตั้งหวยไล่มาขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ มา หมู่เจ้า อ่ะ สวัสดีครับ พระท่าน FC พ่อทองแหล่คนเดิม มาขอเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ งวดที่ผ่านมาสงสัยบ่ได้มา หรือมันสองงวดพุ้นแล้วเนาะครับเนาะ มาขอเพิ่นมาที่นี่ ขอโชคขอลาภครับ พ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าแม่ต้นยางใหญ่เนาะครับเนาะ อ่ะ พ่อทองแหล่เจ้า ขอสองอย่าง เลขธูปกับเลขเซียมซี มื้อนี้บ่อยู่โดน คือไฟเบิดก็คือลา เพราะว่าไฟเหลืออยู่เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ จุดธูปจุดเทียนคารวะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ของพ่อทองแหล่ ถือมาขอท่านประจำ บ่เคยพ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าหรอกครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่นี่ เอาน้ำเอาใน ขนมนมเนยให้เพิ่นดื่ม เจ้าแม่ โอ้อาหารการกินเจ้าแม่หลายอย่างครับนะครับเนาะ มา เอาปังๆเลยเด้องวด อย่าให้หมู่เพิ่นผิดหวัง กับเจ้าแม่นะครับเนาะ ขอเลขเซียมซี่กับเลขธูปครับเจ้าแม่คือเก่าแหละครับขาประจำ ลูกในบ้านหวานในสวนของเจ้าแม่ต้นยางใหญ่เนาะครับเนาะผู้ขาขับรถผ่านไปผ่านมา ต้องบีบแต่ต้องบอกกล่าวเจ้าแม่ เป็นประจำนะครับเนาะ ขอเลขเซียมซี่กับเลขธูป สองอย่างท่านผู้ชม เลขเซียมซี่กับเลขธูปสองอย่างพอ ยุ่งก็มีได้ยุ่ง มาที่นี่มาขอ มาบอกมากล่าวเพิ่นนะครับเนาะ มาบอกมากล่าวเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะครับ หอยทองแหล่นับถือครับส่งลูกน้องมา บอกกันนะครับ งวดนั้น หลายงวดครับ ห้องครั้งแรก6ลูกน้องเจ้าแม่ ห้องครั้งที่2 5เลขท้ายรางวัลที่1ออก6 5ผู้ขาก็อยากได้ยินอีกว่าได้ยินโดนแล้วครับเจ้าแม่ส่งมาจาก คนกันนะ หรือสิไปซ่องเลข เต่าให้ท่านผู้ชมเพราะว่าผมฝัน นะครับเนาะฝันเกี่ยวกับเต่า มาท่านผู้ชม มาบอกมากล่าวเพิ่นกันนะ เจ้าแม่ต้นยางไงอ่ะโอ้ล่มว่อยว่อยมาละบัดกันพอทั้งแล้วเว้าว่าบ่บอกมากล่าวอ่ะเจ้าแม่คงรับรู้นะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้คุ้มครองดูแลถนนเส้นนี้ ประชาชนทั่วไปเที่ยวไปเที่ยวมาให้แคล้วคลาดปลอดภัยบ่เคยให้เป็นหยังเกิดอุบัติเหตุจักเทื่อนะครับเนาะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ พอทองแหล่คนเดิมพาท่านผู้ชม FC ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภเลขไทยรางวัลที่1งวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2566นะครับเนาะ ขอเชิญเจ้าแม่ลงจากบัลลังก์มาหลังจากผู้ขากล่าวจบให้มาหยิบเลขธูปกับเลขเซียมซี่ให้ผู้ขา ให้โชคลาภรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ วันที่ 16 สิงหานี่แหละให้มาปังๆ ให้เป็นเลขเซียมซีหรือให้เป็นเลขธูปก็ได้ที่เจ้าแม่เคยให้มา ถึงให้ถึง ลังงวด ลังเทือให้ถึงเซียมซีถึงเลขธูป ถึงสองอันเลยนะครับเนาะ สามตัวสองตัวเจ้าแม่ก็เคยให้มาแล้วมื้อนี้ งวดนี้ล่ะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าเจ้าแม่สิโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 มอบให้แก่ผู้ข้าเนาะครับเนาะ มอบให้แก่พวกผู้ข้าหนีร้อนมาเพิ่งเย็น ก็มาพึ่งเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้แหละครับ โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้แก่พวกผู้ข้าสามตัวและสองตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น สาธุ มา เจ้าแม่ ลง ผมพ่อทองแหล่คนเดิมสิเชิญเจ้าแม่ลงจากบัลลังก์มา <coughs> ขออภัยครับ มาหยิบเลขธูปครับ มาหยิบเลขธูปนะครับเนาะ อันเดียวอยู่ในนี่แหละ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็มีแต่เจ้าแม่แหละครับ โห นะครับเนาะ อ่ะ หยิบมาเดียวครับ พ่อทองแหล่พิจารณา บอกเจ้าแม่พิจารณาเบิ่งอยู่ในนี่ ให้หยิบไม้พวกผู้ข้า วันที่ 16 นี่ครับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เอ้า เชิญครับ อันเดียวครับ ออก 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 ก็ออกอย่างไวกับท่านผู้ชม อันนี้คันออกไวจังซี่แสดงว่าอั้นโดนครับ อั้นโดน ความหมายว่าพ่อทองแหล่บ่ได้มา บ่ได้มาตามสายัณห์ จะได้ว่าบ่ได้มาตามเป้า บ่ได้มาตามเป้าเพิ่นที่วางไว้ พ่อทองแหล่หยุด ก็เดี๋ยวบ่หันก็บ่ได้มาเนาะครับเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง เพิ่นอั้นไว้โดน เพิ่นอยากให้พ่อทองแหล่คนเดิมอย่างครับ เอาทำการจุดทันทีนะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวทำเบิ่งพร้อมกัน ที่นี่ก็ขั้นตอนต่อไปก็เชิญเจ้าแม่มาหยิบเลขเซียมซีสามไม้เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ผมสิเขย่าสามเทื่อนะครับเนาะ หลังจากผมจุดเลขธูปแล้ว แมงแมงแมง พระเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อย่างคักนะครับเนาะ แต่ว่าเสียงกบเสียงเขียดเสียงหยังละธรรมชาติ นี่ละคือธรรมชาติที่แท้จริง ยามกลางคืนตามไฮ่ตามนา ตามท่งตามทาเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นนี่ละ อยากรู้จักบรรยากาศยามกลางคืนธรรมชาติของภาคอีสาน หรือภาคอื่นสิมีจังซี่บ่ กบเขียดฮ้องแบบนี้บ่นี่ มาบวกกับพ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่มันก็เข้ากันตัว เนาะครับเนาะ หูกัดยุงยุงกัดหู เดี๋ยวหาหมองเหยียบดีๆกันนะอ่ะได้แล้ว <coughs> มาท่านผู้ชม บัดที่นี่ขั้นตอนต่อไป มันสิเป็นหยังล่ะขั้นตอนต่อไป ก็เลขเซียมซี่แล้วนะครับเนาะมาเบิ่งพร้อมกันเลขเซียมซี่ ครับเจ้าแม่ เลขเซียมซี่สามไม้นะครับเนาะผมพอทองแหล่คนเดิมที่เชิญเจ้าแม่มาหยิบ มาสามไม้เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 เท่านั้น ขอเชิญเจ้าแม่โปรดพิจารณามาหยิบให้ไม้แรก จากเลขไทยรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะอ่ะเชิญครับท่านเจ้าแม่ไม้แรกครับ เอ้า แน่งแน่ง ไม้เสียมซีไม้แรกเจ้าแม่ต้นยางใหญ่หยิบให้ท่านผู้ชมกับพ่อทองแหล่คนเดิม ไม้แรก หนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งเจ้าแม่ต้นยางใหญ่หยิบเลขเสียมซีให้หมายเลขหนึ่งคือหมายแรกนะครับเนาะอ่ะ แน่งแน่งแน่งก็หมายเลขหนึ่งก็คือเจ้าแม่ให้อ่ะนะครับเนาะบัดที่นี่จะต่อจากหนึ่งมา เป็นก็เป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่งนั่นแหละแต่ว่าต่อจากหนึ่งมานะครับเนาะอ่ะ หมายที่สองต่อจากหนึ่งมาเลขไทยเราที่หนึ่งครับเจ้าแม่เชิญครับท่านเอ้า แน่งแน่งไม้ที่สอง อยู่ใส่ไรที่นี่ ฮือฮะนี่ ฮือฮือ ไม้ที่สองก็หล่นไปทะลีบ่เห็น ไม้ที่สอง ไม้ที่สองเจ้าแม่ต้นยางใหญ่หยิบเลขเซียมซีครับ หมายเลข8ครับ หมายเลข8ท่านผู้ชม อันนี้คือหมายเลข8ร่วมกัน18นี่ แนงแนงแนงก็คันอันใดก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะท่านผู้ชม ร่วมกัน18เอ้ามาที่นี่ เป็นไม้ตัดสินไม้ ที่3เป็นเลขไทยรางวัลที่1เจ้าแม่ พิจารณาต่อจาก18มาเป็นเลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2566 2ตัวและ3ตัวเท่านั้นเอ้าเชิญครับท่านไม้ตัดสินไม้ที่3เอ้า แนงแนงไม้ที่สามไม้ตัดสินยางคัก เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ หยิบเลขเซียมซี่ให้เป็นไม้ตัดสินนะครับเนาะไม่ยังล่ะ9ครับ ร่วมกัน189ท่านผู้ชม189สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น189อย่างงามเลยเลขตัวนี้ จำได้ คันเว้านี่ถึงเลขตัวนี้นี่จำได้ที่นุ่มอามเคยไปขอคน ยางเพิ่นยางอยู่ข้างทางเพิ่นบ่ค่อยสติเพิ่นบ่ค่อยดี เพิ่นบอกเลยคำเดียว189ตรงกันกับเลข เซียมซี เจ้าแม่ต้นยางใหญ่นะครับแล้วเอาบัดที่นี่ก็สิมาเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวก็สิพาหมู่เจ้าไปส่องเบิ่งขอดอกแหล่จักหน่อย เพิ่นถางออกแป้นแปนรอๆนี่ เดี๋ยวถึงจะเห็นถนัดที่ดอกเห็นโชคเห็นลาภ เดี๋ยวพอต้องแล้วสิพาไปส่องเบิ่งเพิ่นถางออกยางแปนครับท่านผู้ชม มา ไปเบิ่งพร้อมกันกับข้อทองแหล่คนเดิมหมู่เจ้าเดี๋ยวก็ทำมาเบิ่งเลขธูป เดี๋ยวอยู่นี่ก็กำลังใหม่ตัวเดียวหนึ่ง เดี๋ยวจังว่ากันเนาะ มา ตัวใหญ่นี่ ยุ่งด้วยนี่ แต่ยุ่งนั่นละเจ้าว่า อยู่กันขาดสิ แล้วพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่งคักๆ มา มาท่านผู้ชม มาที่นี่ สิมาพาหมู่เจ้าไปส่องเบิ่งขอหลอกขี้แหล่จักหน่อย เบิ่งว่าเพิ่นถางออกเลาะเจ้าแม่นี่แป้นแป้น โอ้ ไฟข่อยก็โอเคอยู่ตอน ขอบคุณไฟที่ให้พ่อทองแหล่ถ่ายทำรายการจนโน่นนี่นั่นละ อ่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งเอามาที่นี่ ส่องตามต้นเจ้าแม่ ผู้ใดเห็นเป็นจังใด ไว้ในใจนะครับละ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เบิ่งเอาคักๆ ครับ นี่คือเจ้าแม่ต้นยางใหญ่เนาะครับเนาะ ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา สิถ่ายทำให้เบิ่งคักๆ แล้วก็แคปไว้เนาะครับเนาะ หมู่เจ้าเห็นเป็นจังใด อาจสิเป็นโชคเป็นลาภของท่านก็ได้ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เนาะครับเนาะ ไปบัดที่นี่ไปเบิ่งหม่องใหม่กันนะ นี่ครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่พ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภเพิ่นประจำนี่นะครับเด้อ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภ พ่อทองแหล่มาประจำ มาถ่ายทำมาขอเพิ่น ให้หมู่เจ้าเบิ่ง เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทาง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ของหมู่นี่ พ่อทองแหล่เจอมาแล้ว พ่อทองแหล่เจอมากับตาแล้ว สิ่งที่มองบ่เห็นตัวเนาะครับเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเนาะครับท่านผู้ชม มา เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งด้านหลังกันนะ เพิ่นเฮ็ดออกแป้นแปนดีดี เป็นตาส่องเห็นเลขเห็นโชคเห็นลาภชัดๆ ท่านผู้ชม ย่างๆ มาอ้อมๆ ต้นนี้นี่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ต้นนี้นี่ ประมาณหลายคนครับ จังสิโอบ ประมาณหลายคนนะครับเนาะ เอาครับ เบิ่งเอา ที่ผมส่องให้เบิ่งนี่ก็ท่านผู้ชมก็พิจารณา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ครับ เอา ชัดอยู่ดอกครับนั่น มี 8 มี 0 มี 9 908 908 พ่อทองแหล่เห็นกับ 13 13 นี่ พ่อทองแหล่ 13 นี่บ้านเลขที่พ่อทองแหล่คนเดิม พ่อทองแหล่ฝัน นอนยามกลางเว็นฝันว่ารถบัสคันบักใหญ่ แต่ว่ามาแต่ทางใดมาเบียดกำแพงบ้านหน้าบ้านเลย ใจปือลึกเบียด ขี่มาจากไหนจังมาเบียดกำแพงบ้านพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ คันบักอย่างใหญ่ คันสีแดง รถบัสคันใหญ่ๆ สูงๆ ผมก็เลยบอกหนุ่มอาให้ถ่ายรูปไว้ เพิ่นก็เลยว่า อ้าว ถ่ายเลย ผมก็เลยถามเพิ่นในความฝันว่า อ้าว เจ้าสิจอดไว้จังซี่ติ เจ้าสิออกไปได้บ่นี่ ออกไปอยู่ เพิ่นว่าจังซี่ สิออกอยู่ เพิ่นว่าสิออกไป พ่อทองแหล่ถามเพิ่นว่า รถเจ้าล่ะ เจ้าสิจอดไว้จังซี่ติ มันออกไปได้บ่นี่ ผมก็เลยถามเพิ่นในความฝันครับ เพิ่นก็ว่า ไปได้อยู่ นั่นละ คือเท่านี้ บ้านเลขที่ 13 ครับท่านผู้ชม ให้คิดเอา ให้ตีเอาเป็นโชคเป็นลาภได้เบิดนั่นละ บ้านเลขที่ 13 ไม่แน่ครับ อันนี้เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชม เกิดขึ้นได้เบิด บ่ได้ออกโดนหรอก ระวังนะครับเนาะ อ้าว นี่ครับ พอแคปไว้หม่องนี้ ไปหม่องใหม่ก็นะ แนงแนงแนงก็ไปหม่องใหม่ก็นะท่านผู้ชม นี่ เพิ่นถากเพิ่นถางออกตรงนี้ เพิ่นมาเฮ็ดทำความสะอาดอย่างดี เอา นี่ครับ มาถ่ายทำให้เบิ่ง พอเป็นแนวทาง หมู่เจ้าเห็นเป็นจังใดก็คือจังซั่น เห็นเป็นจังซั่นก็คือจังใด สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนเนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิม พาอยากหาให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าทั่วตา มีโชคมีลาภกัน อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน ครับ อยู่ในโพรงนี่ยังไงเป็นหยัง เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ เพราะว่าบ่ค่อยได้มาส่องอ้อมๆ ปานใด 173 ก็มี พ่อทองแหล่ท้วง พุ้นครับ พ่อทองแหล่ว่าบ่อึดบ่อยากได้บัดนี้ พุ้น โอ้ย เบิ่งเอาเถอะหมู่เจ้า แคปไปโลด เบิ่งไปก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวย่างลงไปจักหน่อย ตรงนี้มันค่อย นี่ครับแล้ว อ่ะ เบิ่ง พุ้น เบิ่งเป็นแนวถอกแนวทางนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหม่องนี้แล้วก็สิไปเบิ่งเลขธูปแล้วก็ลาเอ๋ยลา ขึ้นต้นละไปลำไม้ไผ่ ก็เหลาลงไปกลายเป็นหีบปิ้งปลา นั่น เอามา ย่างแซ่บได้ปิ้งอยู่ตำบักหุ่ง อ่ะ ครับ เบิ่งเอา แนงแนงแนงก็ท่านผู้ชมเบิ่งเอาดีๆ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่แมงอีหยังมันมาตอม อย่านะ นี่ยังบ่ตัวบักใหญ่หนึ่ง มันสิมานี่พ่อทองแหล่อยู่นี่ พ่อทองแหล่เห็นเลข 75 ครับท่านผู้ชม พ่อทองแหล่เห็นเลข 75 เด้อ ขนาดพ่อทองแหล่ยืนอยู่ไกล พ่อทองแหล่เห็นอย่างชัดเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่ง ผมเบิ่งตัวนี้แล้วผมก็สิไปเบิ่งเลขธูป ผมเห็นเลข 75 ครับ หมู่เจ้าเบิ่งเอานะครับเด้อ เดี๋ยวข่อยสิส่องให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ตัวขาวๆ เนี่ย นี่นะครับ พ่อทองแหล่เห็น 75 มากลางเลยครับ เอาท่านผู้ชม พอ มาที่นี่ ยังไง โพงยังไง พูน โพงเด้นี่ โพงเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ พอ ไป มาที่นี่ ไปเบิ่งเลขธูปคงสิไหม้เบิดแล้วล่ะ หมู่เจ้านะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลขธูปนำกัน <coughs> ขออภัยครับ แดงๆ ท่านผู้ชม มา เดี๋ยว เอาไล่ลงมาจากโพรงก่อน เอาที่ส่องในโพรงกันท่านผู้ชมเบิ่ง สิไล่ลงไปเบิ่งเลขธูปนะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งเอาครับ แคปไว้ อ่ะ มาเบิ่งเลขธูปบัดนี้ <coughs> โอเคครับ แดงๆ อ้าว เลขธูปเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ มอบโชคลาภให้พ่อทองแหล่ครับท่านผู้ชม เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นี่ครับ แดงๆ อ่ะ มาแล้ว ไม่ยังล่ะท่าน 451 ครับท่านผู้ชม เลขธูปเจ้าแม่ต้นยางใหญ่มอบให้ท่านผู้ชมแล้ว 451 คันสิตีเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่ท่านนะครับเนาะ 451 เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เลขเซียมซีเพิ่นให้ เลขเซียมซี เดี๋ยวก่อน คิดออกก่อน เอา เดี๋ยวนี้เลขธูป 451 เนาะครับเนาะ ไป บัดที่นี่ก็สิลาเด้บัดนี้ ลาหมู่เจ้านะครับเนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วล่ะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 กับพ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ บัดที่นี่ก็นี่ละท่านผู้ชม พ่อทองแหล่ก็สิขอลาหมู่เจ้าตัว อัน เลขเซียมซี คิดบ่ออกครับ เดี๋ยว แต่ว่าฮู้อยู่ว่าตัวสุดท้าย 5 บ่คือจังได๋ บ่คือบ่แม่น เอ้า เดี๋ยวจังว่ากัน เอ้า ท่านผู้ชม นี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งย้อนหลังเอาก็ได้กัน ผมคิดบ่ทันออก นี่ล่ะ เดี๋ยวผมสิลาหมู่เจ้าไปในภาพนี้นะครับเนาะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ครับ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นบ่ เจ้าแม่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นบ่ครับ นี่เบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นเป็นขี้เกียจมั่งนี่ นั่นครับ เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นั่น นี่ครับ เป็นงอๆ แง่ๆ นี่แหละครับ กันให้ขอขอบคุณเจ้าแม่ที่ให้โชคให้ลาภผู้ขาเนาะ เป็นหางมันนี่เป็นงอๆ แสกๆ ครับ จิ้งจกนะครับเนาะ นี่ครับ ท่านผู้ชมเบิ่งเอา คงสิเป็นนี่แหละ ภาพเจ้าแม่ หรือว่าส่งลูกน้องบริวารมาบอกว่าให้แล้วนะครับเนาะ เอา อย่าลืม งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นี่นะครับเนาะ พ.ศ. 2566 ให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้นะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาหมู่เจ้า ไปในภาพนี้ ให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนกลางคืน เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขท้ายรางวัลที่ 1 เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้าไปหาโชคหาลาภ ให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ นอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปนมือมาได้แก้วมณีนะครับเนาะ แปนมือมาได้แก้วมณี ตื่นขึ้นมาอีกมื้อหนึ่ง เป็น 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 โชคลาภเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ มอบให้หมู่เจ้านะครับเนาะ มอบให้หมู่เจ้า ท่านผู้ชม พ่อทองแหล่คนเดิม อย่างคักปังๆ สามตัวและสองตัว เอาเท่านี้ละ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน สวัสดีครับ ไป พอ จบข่าว